โอ้โห ยิ่งใหญ่ อลังการ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับยามดึกตี 3วันที่ 17 ตุลาคมนะครับผมกับ newzkung นั่นเองนะครับผม วันนี้อยู่ game ที่มีชื่อว่า Monsters and Mortals นะครับผมจริง game ชื่อว่า Dark Deception นี่นะผมแต่เป็นเวอร์ชั่นภาคที่เล่นกัน 4 คนเป็นแบบว่าเล่น multiplayer ในหนมก็คือปีศาจปะทะกับ คน <laughs> อันนี้ใช่คนไหมเนี่ย อันนี้ raccoon นะผมนั่นแหละนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นตัวที่ปล่อย beta มานั่นเองนะผมแล้วก็เป็นตัวทดลองฟรีเล่นประมาณ 3-4 วัน แล้วก็เล่นได้ตีละ4คนเลยเนี่ยแล้วก็มีโหมดต่างๆมากมาย แล้วเล่นเป็นผีได้เป็นคนได้เล่นแข่งกันเล่นสู้กันอะไรนี่เองนะผมแล้วก็เนี่ยจะมีเมนูด้านขวากด option นี้กดไม่ได้นะผมมันจะยังไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะผมก็ install ก็ไม่ได้เช่นกันโอเค เราเล่นใน play ผมว่านะผมก็คือกด play แล้วก็หาห้องเล่นกันเลยนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวดูกันว่าเราจะเจออะไรกับเกมนี้กันบ้าง เป็น beta ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็นี่เป็นตอนที่3เป๊ะๆที่ผมโหลดมาแล้วก็ก่อนที่จะชวนเพื่อนนะผมไม่รู้ชวนเพื่อนน่าจะได้นะผมว่าเมื่อกี้เห็นช่องขวาล่างน่าจะแบบกด ชวนเพื่อนใน Steam ที่แบบมีเกมนี้ด้วยกันมาได้เองนะผมคิดว่าน่าจะได้ อันนี้ก็เป็นการแบบว่ากดหาห้องแล้วก็หวังว่าจะมีคนมาเล่นด้วยกันนะเพราะว่าเป็น beta ที่ปล่อยว่าให้โหลด แล้วก็ตอนแรกลงทะเบียนมาแล้วก็หาคน 1,000 คนเลยพร้อมกันตอนนี้คือเหมือนเปิดเซิร์ฟ แบบเป็นสาธารณะนิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดใครโหลด Steam มาน่าจะเล่นด้วยกันได้เองนะผมโอเคนี่ได้ละ อู้ด่านโอเค Deadly ไอ้ด่านนั้นน่ะด่านหุ่น <laughs> ของกดในสวนนะผม Charge Mayhem โอเคเดี๋ยวต้องดูว่านี่ คุณเป็นปีศาจนั่นไง อ๋อคือเราเลือกฝั่งอันนี้ต้องปีศาจใช่ไหมโอเคก็คือจะมีลิงนะผมสไลด์ไดเซอร์มี Hello Friend โอเคอากาธานะผมอันนี้วาร์ปไว ตัวนี้เป็นลิงฆ่าป่าสไลด์ฆ่าต่อหน้าแล้วเล่นความเร็วได้ damage boost นะผมมีตัวไอ้จำด่านนะของ Golden Demise ก็คือเป็นขว้างขวานใส่ได้โอเคตัวขวาตัวนี้ไม่ได้นะผมตัวตลกไม่ได้แล้วก็ตัวเป็ดน้องเป็ดน้อยนะผมน่ารักที่สวยได้ปล่อยไอ้ของในปากแบบแพ้ใส่ได้เองนะผมปลดปล่อยพลังผมเอาตัวตามด่านกันนะโอเคด่านนี้เป็นด่านนี้ก็ต้องเอาก็นึกว่าเชิดกันนะผมตัว ผมว่า <laughs> ที่ชอบว่าหันหน้าดูไม่ดูแล้ววิ่งหาอะไรอะแล้วก็วิ่งอยู่แล้วเองหนมดูดันอยู่ไม่รู้มันจะเป็นยังไงกันแน่ผมก็ first play กับเกมนี้ในเวอร์ชันที่แบบเขาปล่อยสถานะในหนมมันเลิกหมดไม่น่าได้เนาะผมว่าผมไม่รู้ว่ามีฝั่งอันเนี้ยฝั่งคนฝั่งผีกี่ตัวได้เนี่ยมีอะไร โอ้ item เก็บด้วยอู้เดี๋ยวหันหน้าไงโอเคหันหน้ายากดูอู้โอเคเนี่ยมี wave ใหม่ขึ้นมาโอเคมี auto อะไรอะบอส summon raccoon เอาผมเป็นบอสเหรอเนี่ย โอเคผมเป็นบอสนะครับผมมีให้เก็บของเนี่ยนะโอเคอุ้ยตกใจผมเป็นหัวหน้าผมโอเคมีพลังบางอย่างอะไรผมเห็นคนแล้วโอเคเนี่ยอุ้ยอะไรแก อีเด็กเปรตปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหตีฟาดได้โอเคผมตีฟาดกับมันได้นะผม นี่ได้เป็นผู้เล่นนะผมโอเคผู้เล่นหวัดดีแกผู้เล่นต้องโดนฆ่านะผมบลูไอสไตล์ซะโอเคเรามีแถบเลือดแล้วก็มีของเก็บด้วยแน่นอนก็คือเป็นแถบพลังเนี่ยจะมี item ข้างซ้ายล่างขึ้นมานะผมแบบเหมือนจะเห็นของอ่ะเนี่ยโอเคอู้ อ๋อนี่ตัวขวานเดี๋ยวนะอันนี้คือเป็นตัวช่วยเราไปเนี่ยมันจะมีเนี่ยที่เมื่อกี้เห็นจากบนฟ้าลงมาเนี่ยพวกขวาน damage ด้วยอู้คือเนี่ยคืออลังการงานสร้างนะผมแล้วก็มีไอ้ ทางซ้ายล่างมันจะมี skill นะผมด้วยคลิกขวาในการแบบว่ามันใช้ skill ฟาดได้แล้วก็คลิกซ้ายในการตีธรรมดาอุ้ยอะไรเกิดขึ้นเหมือนตัวบางอย่างผมว่าเมื่อกี้ผมเห็นนะผมเห็น damage มันโดนเลือดอยู่ แต่ผมหาเป้าหมายไม่เจอน่าจะมีคนนี่เนาะผมว่านะผมคือมันไม่ได้มีนี่ไงโอเคเจอแล้วคนนี้แล้วคนนี้แล้วครับผม เอามาโอเครู้สึกเราจะตีแรงกว่าเขาเยอะนะผมคือเราตีฟาดสู้กับคนที่พูดเล่นได้เพื่อนก็เป็นผีเช่นกันผมว่าเนาะที่ผมดูแล้วโอเคนี่ผมต้องหาที่ใช้ skill นะตอนเนี้ยผมยังหาโอเคนี่อ๋อกด E โอเคกด E ใช้ skill ที่แบบว่าขึ้นทางซ้ายได้นั่นเองนะผมโอเคโอเคอันนี้ผ่านไม่ได้ไม่รู้ฝั่งโอเคเนี่ยเราเห็นออร่าโอเคโอเคโอเค อ๋อคือ skill เนี่ยกด E อะใช้ skill นะผมเล่นความเร็วชั่วคราวอ๋อ นี่ก็หวัดดีแก มาเราเป็นบอสนะแกถึงแม้เจ้าจะเหมือนกันก็ตามแล้วก็สู้กับเจ้าแล้วก็ <laughs> คือเกมแบบจริงต่างแนวที่ผมคิดไว้นะ เราจัดการได้หมดนะผม ต่างที่ผมคิดไว้เยอะพอสมควรนะผมไม่รู้ว่าเราต้องเก็บให้ครบก่อนนะผมว่าใช่ก็ได้คือทุกคนเป็นบอสป่ะผมว่า wave ใหม่แล้วโอเค wave ใหม่แล้ว แล้วเราเก็บให้คริสตัลทางขวาให้ครบด้วยแล้วก็ฆ่าศัตรูด้วยไม่รู้ว่าโอเคเดี๋ยว โอเคโอเคโอเคแล้วเราก็เหลือน้อยแล้วเนี่ยโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอเคโอเค skill นะผม skill นะโอเคโอเคหูมันติดไฟลุกไฟลุก เอาสิครับผมโอเคคลิกขวาไหมไม่ได้ว่ะคลิกขวานั่นแหละไม่โดนโอเคมันขวาจะแรงกว่านะผมเท่าที่ผมดูนะโอเคมาขวาแรงนั่นแหละเรียบร้อยโอเคผมก็ตายได้อันเนี้ย ซ้ายล่างเลือดเหลือ26นะครับผม โอเคตาแรกไปแล้วถ้าเกิดตายก็ปล่อยได้นะผมว่าปล่อย reset ใหม่แต่ผมพอเข้าใจแล้วคือเราต้องเก็บคริสตัลไปด้วยแหละผมเหมือนกับเกมทั่วไปที่เราเคยเล่นไอเกมนี้นะผม Dark Deception แล้วก็พอเก็บงั้นจะได้แต้มตามเวลานะผมมันจะมีเวลาข้างบนขวานะผมโอเคแล้วก็มี wave ใหม่ๆเป็น wave ไปนะแต่ว่ายิ่ง wave เยอะก็อาจจะยิ่งเจออะไรเพิ่มเติมมากมายนั่นเองนะผมยังไม่ค่อยรู้ระบบแหละนะโอเคเนี่ย skill นี้ delay ไอ้ skill ขวานกดใหม่ได้ใช่ปะมันมี skill ทางซ้ายผมก็ยังไม่รู้ปุ่มอ่ะโอเคเนี่ย Q อ๋อถ้าไม้ตายนี่ไงโอ้ ขวานรอบตัวครับผม เอ้ยลังว่ะโอเคโอเคอ๋อมีกด Q เป็นท่าซ้ายล่างนะผมกด E เป็นท่าไอ้ที่เราเก็บลูกสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับผมโอเคน่าสนใจน่าสนใจแล้วก็ เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็จะมี wave ใหม่รู้สึกว่า ไอ้ตรงขวาบนน่ะก็อุ้ย boss time อยู่แล้วโอเคโอเค boss summon by รูโอเค อ๋อตัวบอสมันก็คือตัวอันนี้คือบอสใช่ไหมโอเคโอเคโอเคคือไม่ใช่ว่าเราเป็นบอสเหรอเดี๋ยวนะโอเคตายเอา โอเคแล้วก็ respawn ใหม่โอเคนี่เราคนนี้ค่าโอเคโอเคโอเค เราไปสู่ ghost mode นะโอเคเราอยู่โหมดผีแทนอ๋อโหมดผีเราเก็บ item ไม่ได้โอเคแต่เราเดินหาของได้อ๋อ เนี่ยจะเดินไปดูคนอื่นที่เขาตีกันเองอ๋อ ก็คือทุกคนน่าจะเป็นนั่นนะปะ เนี่ยจะมีคนอื่นนะมีชื่อคนอื่นได้ผมไม่ชัวร์ว่าคนอื่นมีกี่คนแน่นอนมี Dark Moon Silent มี Sunset มันเนี่ยตีกันเองนะผม แปลกๆดีคือง่ายๆคือเป็นหมวดผีตีกันเองนะผมตอนที่ผมเห็นตอนนี้นะผมแค่นี้เลยปะนี่ข้างหน้านี่โอเคโอเคโอเค แล้วก็มีอะไรโอ้ โอเคข้างหน้านี้เมื่อกี้ไหนวะไปไหนแล้ววะ อยู่แถวนี้เมื่อกี้เห็นแล้วไปไหนแล้ววะหายไปไหนโอ้ยโหไอ้มันฟาดขวานมาใกล้ โอเคโอเคต้องศึกษาเกมก่อนนะผมตอนนี้คือตาแรกดูงงๆมากๆนะผมเอาที่ผิดขั้นที่ผมคิดไว้พอสมควรนะไอ้ที่ gameplay ตอนแรกนึกว่าจะแบบว่าเป็นแบบโหมดหนีอันนี้มันโหมดน่าจะเป็นโหมดบอสตีกันเองนะผมโหมดผีตีกันเองมันเลยว่า เกมที่น่าจะหลอนกันไม่หลอนเองนะผมก็แปลกๆดีแต่ก็น่าจะเป็นแนวใหม่นะผมว่าก็ถึงแม้จะแปลกก็จะไม่เลวร้ายนะผมเดี๋ยวลองดูไอ้ตอนที่แบบ wave ไปเรื่อยๆแล้วก็ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพิ่มเติมกว่านี้แล้วกันนะโอเค สุ่มของตอนนี้นะผมโอเคเป็น speed กว่าเดิมอู้อันนี้ speed จริงจังโอเคเป็น speed การเคลื่อนไหวที่แบบว่าเร็วกว่าเดิมนั่นเองนะผมโอ้ โอเคโอเค train by อ่ะมีแจ้งเรื่อยๆนะผมข้างบนอ่ะผมเลยพยายามอ่านนะว่าคือกันแน่มันเป็นชื่อผู้เล่นอ่ะโอเคเว็บสุดท้ายนี่ไง อ๋อโอเคเป็นเว็บๆเนาะผมว่ามาตีกันเองอ๋อ เน้นเก็บมาแล้วผมว่าเน้นเก็บแต้มเรื่อยๆผมไม่รู้ว่าต้องไอการฆ่านี่จำเป็นไหมแต่ว่าหลักคือโอเค โอเคเข้าใจ โอเคเรารู้แล้วหลักการต้องบอกว่าจุแล้วก็ไฟนะอ๋อนั่นแหละลอย Dark Moon เหรอครับ Dark Moon ทำไมครับโอเคแล้วก็ดูแผนที่เนี่ยเก็บให้เหมือนตอนเล่นปกตินี่นะผมเก็บไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้สุดท้ายน่าจะต้องเนี่ย end match ทางขวาบนแล้วถ้าเราไม่รีบอาจจะไม่ทันนะผมรีบโอเคโอเคโอเค มันก็อาจจะ spawn มาเรื่อยๆได้เก็บเนี่ยเรื่อยๆไม่รู้มันแยกกันไหมตรงนี้นะผมตรงที่เก็บไอ้พวกเนี้ย <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจนะผมโอเคแต่น่าสนใจดี โอเคเดี๋ยวได้ยินเสียงโอเคโอเคผมได้ยินเสียงฝีเท้าเดินนะแถวนี้นะผมโอเคเดี๋ยวโอ้ โอเคโอเคมี stun นะผมมีคนได้ stun ด้วยอ๋อเมื่อกี้ item น่าโดนใช้เมื่อกี้นะผมไอ้ stun ชั่วคราวเดี๋ยวเราเคยเจอในตอนหมดทั่วไปแล้วนะผมโอเค silent นะผมโอเคหมดเวลาแล้วเรียบร้อยนี่มั่วนะผมตาแรก ก็ประมาณ10 นาทีนะโอเคหมดเกมหมดชนะเนี่ย ชาติเมเฮมโอเคมีผู้เล่น4คนนี้ผมแล้วก็ได้ชาติที่สุดนะผมค่าอันนี้คืออาจจะ kill ไป5นะผม5 kill คือตายครั้งเดียวแหละนะผมไม่ใช่ตายที่1อย่างเทพหาสุดไม่ได้นะผม รอโคตรรอ นี่ครับผมคือผู้เชี่ยวชาญนะผมขอบคุณมากครับผมท่านโกโอเคเดี๋ยวผมกด play ใหม่ก่อนนะผมเมื่อกี้รู้สึกว่าโหมดที่เราเล่นเมื่อกี้เป็นโหมดบอสตีกันเองแน่นอนมันจะมีโหมดที่สู้กับคนด้วยปะผมว่าเมื่อกี้มันจะมีแบ่งฝั่งเป็นไอ้นั่นอะทางซ้ายเป็นฝั่งคนในตัวละครคนยังไม่ได้ลองนะผมลองแค่ฝั่งที่เป็นตัวผีอย่างเดียวเลยไม่ชัวร์ว่าในตัว beta นี่เขามีโหมดไหมนะผมหรือว่าสุ่มไปเรื่อยๆกันแน่ นะครับผมแต่ถ้าเกิดผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีตี้อ่ะมากัน4คนเลยเนี่ยมันจะเอาเข้าเกมแล้วเล่นได้เลยนะไม่ต้องรอนานเนี่ยอันนี้คือได้รอสุ่มเชื่อมโยงกับคนที่เล่นพร้อมกันเองนะผมมาเลยว่าอาจจะรอนานหน่อย ในแต่ละตานั่นเองนะผมแล้วไม่รู้ว่าเจอใครบ้างนั่นเองนะผมแต่ว่าใครที่เล่น beta ก็จริงๆควรที่จะหาเพื่อนมาเล่นด้วยกันนั่นเองนะผมอันนี้ผมเล่นเวลาเปิดเซิร์ฟเลยนะผมก็ยังรอนานเลย <laughs> คือเกมมันเปิดใหม่ไงแล้วก็เวลาตอนนี้อาจจะแบบเวลาที่ดึกสำหรับคนไทยด้วยโอเคเดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นเซตของด่านลิงโอเค คือถึงแม้จะแบบนั่นแหละมันอาจจะรอนานหน่อยนะโอ้เอาสุบไม่ ด่านนี้เมื่อกี้มันด่านกำลังด่านใหม่แล้วมันโอเคโอ้นี่ตอนนี้เป็นคนละนานนี่โอเคเนี่ยมีอันนี้เลือกฝั่งคนได้2ตัวนะโอเคฝั่งตัวคุณป้าไม่ได้นะโอเคตอนนี้มีนักสืบอีวานกับด็อกเฮาเซอร์นะโอเคตอนนี้เป็นฝั่งคน มี skill นี้เป็นตัว Freeze Flash นะผมเป็นพลังไฟฉายโอเคสายไฟฉายแล้วยิง beam ได้10 วินาทีนะโอเคสายไฟฉายส่องสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ของตัวโดบเป็นตัวที่เปิดประตู portal jump away to random part ไว้ หนีสุ่มเหรอเนี่ย ตัวสายชิ่งนะผมสายชิ่งกับสายยิงแฟลชสู้นะโอเคเราเอาสู้ดีกว่าผมว่าชิ่งมันออกแนวแปลกๆนะโอเคกด skin เปลี่ยนได้ปะไม่น่าได้ตอนนี้เป็น beta โลกมันยังไม่สมบูรณ์แบบนะแล้วก็ช่องตัวละครมันจะมีเยอะนะโอเคนั่นเองนะผมน่าสนใจถ้าเกิดว่าเกมมันไปได้สวยอ่ะต้องมีอะไรที่เล่นได้เยอะกว่านี้แน่ๆนะผมโอเคด่านเดิมหมอเมื่อกี้เดินด่านนั้นก็น่าจะดีแล้วอ่ะมันได้สุ่มไปด่านนี้เฉยเลยคืออะไรวะโอเคเนี่ยมีแผนที่มีลูกคนแล้วโอเค โมมาแล้วอ่ะอุ้ยอัญเชิญมาโอเครอบนี้เป็นคนเดินแล้วนะผมคุณโดของเราไม่รู้น่าจะเป็นคนสร้างเกมหนึ่งในคนสร้างเกมผมว่าโอเคแท็บไทม์หมดเดี๋ยว อันนี้จะมีใครบ้างนะผมไม่รู้รอบนี้เสียวแล้วจะมีฝั่งคนน่าจะว่าสู้ไม่ค่อยได้ต้องเก็บเรื่อยๆผมว่านะผมเนาะโอเคก็ค่อยๆวิ่งไปนะผมอย่างระแวดระวังกลัวก็ไม่เป็นไรแล้วเราโอ้โหแทงผ่านหน้าถ้าที่ผมเห็นตอนนี้คือโอเคเก็บของได้เหมือนกันนะโอเคโอเคมี skill เดี๋ยวเห็นได้ไหมอย่างปะ โอ้ my god ผมเสียวโอเคมีบอสแล้วเนี่ยบอสเกิดแล้วนะผมตัวปลาของด่านนี้มันเกิดแล้วที่ผมไม่กดของนะใช้ ของไม่ได้ใช้เลยนั่นไงขอเก็บก่อนนะอีกทีนี้ผมจะลองกดไอ้ skill ไงตอนที่ใช้จากกล่องอันนี้มันดันหายไปด้วย กลัวจังวะน่ากลัวจังโอเค โอเคเนี่ยกากบาทอ๋อกากบาทนี่คือนะผมได้กากบาทครับผม เอ๊ะไม่รู้ว่ะไม่น่าชัวร์ไม่ค่อยชัวร์ว่าเราเก็บได้ใช้ไอ item เราได้จริงไหมนะผมหรือว่ามันต้องใช้ได้แต่ไฟฉายโอเคทีมนะ ซูมใหม่ซูมใหม่ซูมใหม่ขอของหน่อยโอเคเนี่ยอุ้ยตาย อะไรอ่ะไม่เห็นผีเลยโอเค Water Titan อีกแล้วเนี่ยผมโดนคนเดิมฆ่านะผม โอเคที่ผมเห็นรู้สึกว่าเลือดของฝั่งคนอาจจะน้อยกว่าเยอะนะผมรอบนี้มีผีตัวเดียวแล้วก็มีคน3คนเนาะผมว่ารอบนี้เป็นรอบประลองเนี่ยอันนี้โอเคเนี่ยนี่คนเหมือนกันนะผมคือมันจะมีรอบคน3ปะทะผี1อ่ะกับรอบที่เป็นผีล้วนๆนั่นเองนะโอเคนะผมซึ่งน่าสนใจมาก <laughs> โอเค เนี่ยตามคนไปนะผมตามดูคนที่คอยเก็บเพชร <laughs> เก็บเพชรและหนีจากผีนะผมตอนนี้ไม่รู้ว่าผีไหนกันแน่ผมเลยไม่ทราบได้ว่าตอนที่โดนเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะผมหันไม่ทันเห็นผี ผีไม่มีคนเล่นนะผมเพราะว่า skill อาจจะ ดูดันกว่าเดิมได้นะผมว่าโจมตีแล้วแบบหลับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะผมโอเคไม่ทันอ่านข้อมูลเมื่อกี้ มาใหม่แล้วโอเคโอเคโอเคที่ตรงนี้เหรอโอเค อ่ะรอบนี้เท้าไฟคือ skill skill ตัวละครอ่ะคาดหวังไม่ได้นะผมมัน delay นานมากนะผม ไอ้ skill warp ไม่ได้ผลผมว่ากระจอกเลยอ่ะแบบ warp ทำไมหนีเพื่ออะไรในเมื่อโดนก็ตายดีนะผมแล้วใช้ได้แค่ตอนที่แบบเจอผีเดียวอะไรอ่ะ แล้วตอนเวลาผ่านไปสักนาทีหนึ่งค่อยใช้เลย นานเกินอ่ะ skill ไอ้ทางไอ้ซ้ายล่างอ่ะอันนั้นคือโอเคเห็นแผนที่มีคนนี้นี่น่าจะคนเนาะโอเคโอเคโอเค มีเห็นเพื่อนนะผมที่เป็นคนด้วยกันผีนี่มันจะไม่เห็นเนาะผมว่าเมื่อกี้ไม่สังเกตแผนที่ขวาบนเลยว่าเมื่อกี้มีผีเปล่านะเอาว่าหลักๆคือต้องเก็บไปเรื่อยๆผมว่านะผมพยายามเก็บแล้วก็โอ้ยหนูลิงไม่ใช่ดิกูกูเหรอเดี๋ยวนะกูกูอยากูกูอยากูกูอยาฆ่าตัวกูกูก่อนใจเย็นกูกูใจเย็นกูกูใจเย็น item ไม่มี item ไม่มีอย่าตามตูกูกูจ๋ากูกูจ๋ากูกูจ๋าเร็วๆเปิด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 กูโดนแทงแน่ๆเลยโอ้โดนแทงตายใครตายวะมันตายเหรอเอาเราไม่ตายวะเฮ้ยเราไม่ตายโอเคมีเปิดลืมเปิดกล้วยชิบหายแล้วเปิดกล้วยก็มา เปิดกล้วยก็มา โอเคโอเคอันนี้เดี๋ยวได้โอเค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 โอ้ เว็บใหม่โอเคโอเคโอเคมันยังไม่แทงมานะโอเคโอเคไม่มีเสียงไม่มีเสียงโอเคอันนี้คือ item ไม่รู้อะไรกันแน่นะผมกดคือเมื่อกี้เรา เหมือนลิงโดนแทงตายอ่ะแค่ ชื่อกูกูนะผมลิงชื่อกูกูด้วยสุดมี Darker Titan มีกูกูนะผมที่ผมเห็นเมื่อกี้แล้วก็มี dark โอเคมันแทงมาแล้ว Dark Moon Siren นะผมซึ่งเป็นคนอ้อตายโดน ไฟแถบฆ่าอ๋อแต่ว่าไททันเมื่อกี้หมายถึงว่าเป็น bot วะ มันเป็นชื่อเดิมผมไม่ชัวร์ว่ะ ผมก็ลืมมองโอเคเนี่ยลิงกูกูนะผมนี่คือกูกูที่เราเมื่อกี้โดนกูกูแทงเนี่ยเขากำลังโอ้โหฆ่าเพื่อนอีกคนนึงไปนะครับผม กูกูหน้าใหญ่มากกูกู กูกูกากา โอเคเดี๋ยวที่เราเหมือนกับข้ามมันได้กลับนะผมโอเคน่าสนใจมากผมต้องดูว่า เมื่อกี้เราฆ่าได้เพราะอะไรวะมันโดนหนามมันตายเลยเหรอหรือว่าไงวะ อันนี้ไม่ชัวร์นะผมน่าจะเลือดเยอะกว่าเรานะเพราะว่าตามหลักการตอนที่ผมเล่นตัวไอตอนที่เป็นตัว ไอผีโกวอชเชอร์มันนั้นน่ะมันรู้สึกว่า เลือด500นะตอนนั้นอ่ะเลยไม่ชัวร์เราลิงมันไงกันแน่ ต่างกันนิดหน่อยผมว่านะโอเคมาแล้วมาแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตายเสียเวลาเกิดเยอะนะผมไม่ควรตายแน่นอนไม่ควรตายอย่างยิ่งยวด โอเคแล้วก็อู้ไม้ไปกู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 กะแกกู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 แล้วพวกนี้ผมจะได้ skill ใช้เนี่ยโอ้กูกูจ๋ากูกูอย่าตีเราเลยกูกูจ๋า กูกูก็กองอ่ะโอ้ boss time boss time boss time เนาะบอสฟาดมันทีบอสผมจะหนีมันไงเนี่ย หนีไม่ได้หรอกเฮ้ยย้อนโดนตีนั่นเองนะผมว่า มันไม่มีอะไรที่ช่วยออยจะตายแล้ว8 8 8ออย portal open ปอแอ Watcher อ๋อ Watcher Titan คือน่าจะหมายถึงว่าศัตรูแหละผมว่าโอเคฝั่งศัตรูคือ Watcher Titan โอเคแล้วก็มาตายรัวๆเนี่ย oh my god มีออร่าใครเป็นคนละนี้อะไรบางอย่าง portal ว่าเมื่อกี้น่าจะ portal เมื่อกี้นะที่บอกว่าเป็น portal อ่ะโอเคไปตาม portal นะมีออร่า portal เนี่ยอันเบลเลอร์เทอร์นะ portal นี่คืออะไรประตูมิติลิงอ๋อทางออกปะ ใช่ปะผมว่าออกทางนี้โอเคโอเคถ้าเกิดเราเก็บครบอะไรเงี้ยโอ้ ออกใช่บอกว่าไม่แน่ใจผมต้องรอเกิดได้นะโอ้โห ตาย ตายครับตาย โอเครอดูกันนะว่าจะเกิดแล้วก็จะได้ไปทางออกที่ว่านี่หรือไม่นะผม นะอันนี้เรียนรู้ด้วยตัวเองตั้งแต่เริ่มนะผมเพราะว่ามันไม่มีสอนนะผมด้วยผมเลยไม่รู้ว่าผมจะเก็บทุกอย่างที่ผมเข้าใจครบไหมแน่นอนโอเคมามืดโอเคเนี่ย มาเวลาแล้วแต่20โอเค ลองไป portal ไหมดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมแล้วกันนะถ้าเกิดไปทันนะผมมันเหลือ14วินาทีซึ่ง โอเคอยู่ข้างหน้ามีเปลือกกล้วยอีกแล้วหลบ ตรงไหนวะเปลือกกล้วยโอ้ยลื่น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 ไม่ทันแน่เลยกล้วยมันทำให้ผมงงโอเคเนี่ยข้างหน้า3เข้าเนี่ยชนะแล้วโอเค ได้ว่ะโอเคเนี่ยบอกว่าคนหนีไปได้นะผม โอเค แล้วคะแนนมีสุดตอนท้ายปะหรือหนีอ๋อหนีอ่ะ คือจบเลยเหรอกลับไปหน้าแรกใหม่ อ้าวพันเลย <laughs> ทุกคะแนนให้ผมไหมก็ไม่นะผม ยินดีด้วยคุณผ่านแล้วโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมคือเมื่อกี้มันตัดไปเลยนะผมตัดไปแบบตัดฉับไปเลยว่าอึ๊บจบ <laughs> ชนะแล้วนะผมไม่รู้ว่าชนะคือชนะคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าชนะกับเพื่อนที่เป็นคนด้วยหรือเปล่านั่นเองนะผมมันตัดฉับเกินไป <laughs> สุดตอนท้ายไม่มีนะผมโอเคก็เลยงงนิดหน่อยนะผมแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตอนเทียบกับตอนที่เป็นไงที่แบบตอนที่เล่นเป็นแบบตัวผีสี่ตัวเนี้ยมันจะอันนั้นจะรู้เลยว่าใครชนะก่อนเพราะว่าเก็บเท่าไหร่ kill เท่าไหร่จะมีทั้งแต้ม kill ที่บอกว่ากี่ kill แล้วก็แต้มตัวที่เป็นไอเก็บเพชรเท่าไหร่กันแน่นะผมซึ่งน่าสนใจกว่าแล้วก็ชัดเจนกว่านั่นเองนะครับผมข้อเสียตอนนี้ผมเห็นก็คือเหมือนกับว่ามัน ไม่สอนเลย ระบบสอนมันหายไปไหนไม่รู้นะผมแล้วก็มันจะมี store ด้วยไงระบบ store ที่แบบว่าต้องได้แต้มมาซื้อแลกของแล้วก็มีส่วนนั้นด้วยซึ่งโอเคมาแล้วอ้าวหลุด นานนี่ นะ ผมวิเคราะห์แล้วคิดว่าถ้าเป็นไปได้หาเพื่อนเล่นนะครับ โอเคเพราะว่ามันรอการรอเกมนี้มันนานแบบนานมากนานโคตร คุณหาห้องไปชาติหนึ่งเลยก็แล้วกันนะผมในการแบบว่าถ้าเกิดเซิร์ฟมันไม่มีคนน่ะ <laughs> ก็จะหาใครไม่ได้ก็จะยาวไป รอยาวๆไปแถมยังสุ่มแต่รอบมันสุ่มได้อาจจะเป็นที่ต้องการไงแบบว่าอยากได้ด่านท่อระบายน้ำด่าน original ด่านตลกอะไรเงี้ยแล้วได้แต่ด่านเดิมผมก็กลัวได้ด่านเดิม <laughs> อีกนะผม เปิดของกดแรงน้อยไปในบ้านก็ยังดีเลยนะผมไม่ใช่แบบของกดข้างนอกเรื่อยๆอ่ะ นี่มันมีด่านอื่นไหมผมก็ต้องคนได้ด่านอื่นบ้างเนี่ยหรือว่ารอแล้วมีความหวังโอเคอ้าว สุดอีกแล้วอ่ะโน ด่านนี้ขอร้องด่านนี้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  โอเคนี่ออกจะมีเนี่ยข้างล่างเลือก shuffle ได้ไม่ shuffle นะ โอเครอบนี้เป็นปีศาจอีกรอบนึงแล้วอ่ะเดี๋ยวรอบนี้มาลองน้องเป็ดไหม คือเอาจริง skill อ่ะอันนี้เราใช้เขาแล้วไงอันนี้ skill เนี่ย Golden Demon ที่มี spawn ไอตัวขวานรอบๆมาก็ลองแล้วนะผมเอาจริงก็คือน่าจะเท่ากันเนาะผมว่าแต่ว่า skill มันต่างกันตรงที่ว่ามี skill ประจำตัวของมันแต่ละอันแหละนะผมประเด็นคือ skill ก็ที่ผมบอกอะ <laughs> คือมันก็แป๊บเดียวไม่ได้ใช้อะมันกว่าจะได้ใช้ก็คือนาทีหนึ่งจบด่านก่อนพอดีได้ใช้รอบเดียวเนี่ยก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นแหละเราอยากแค่เลือกตัวละครหน้าต่างไงกันแน่ก็เลือกไปนี่นะผมแล้วไปตายดับหน้าแล้วกันโอเคเนี่ยมา อันนี้อ๋อเนี่ยเลือดของอ๋อโอเคเลือดตัวละครเหมือนเท่ากันด้วยโอเคโอเคโอเคเลือดตัวนี้ต่ำกว่าเลือดตัวอื่นอีกหนึ่งโอเครอบนี้โอ้ my god แล้วทำไมวิ่งมันช้าๆอย่างนี้วะเก็บไม่ได้เดี๋ยวนะผมเก็บเพชรโอเคเดี๋ยวนะรอบนี้ผมเป็นผีคนเดียวเหรอ โอเคโอเคโอเครอบนี้ผมผีคนเดียวนะผมเอานี้ต้องล่าโอเครอบนี้ไม่ใช่หมดโอเคเห็นคนละไม่ใช่หมดปีศาจหมดนะโอเคเห็นแดงๆโอเคโอเคแล้วเห็นผีโอ้ เห็นคนในด่านโอเคโอเคโอเคนี่ข้างหน้าเจอแล้วแต่วิ่งช้าเป็ดนี่วิ่งช้าจังวะ โอ้ยไม่ได้ดั่งใจเลยเป็ดเนี่ย <laughs> เป็ดกระจอกวะครับผมโอเคskill ตัวเขาไม่เหมือนกันก็อาจจะ มีตัวที่กระจอกงอกง่อยโอเคโอเคผมรู้หนักทางไม่ได้ผมว่าน่าใช่ขอดักหน่อยนะครับหนีไปไหนครับเนี่ยรอตัวก่อน เป็นผีโอเคเนี่ย นั่นไงโอเคเอาโอเค ตีฟาดนั่นแหละจิกครับผมจิกมีจะฟาดกลับมีจะฟาดกลับมีจะฟาดกลับอ๋อโอเคเขาสู้ได้ปะใช่ไหมผมไม่ชัวร์ว่าผมก็เป็นโอเคเนี่ยฟาดนายโอเคโอเคโอเคฆ่าได้อยู่นะผมโอเครู้สึกหมดนี้จะเป็นหมดคน3 ผี 1เหมือนกันโอเคแล้วก็แล้วผมลื่นผีได้เหรอ ฮะอุ้ย เมื่อกี้ผม summon อะไรมาวะเดี๋ยวกล้วยที่สุดไม่ใช่ item ไอ skill ของปีศาจแต่เป็น skill ที่ มันมีอยู่แล้วในเกมเลยนะประเด็น <laughs> คือมันเหยียบโดนได้ทั้งฝั่งคนฝั่งผีอะแปลกมาก เป็นผีจะมาโดนลื่นกล้วยตัวเองอะทำไมกันทำไม โอเคแล้ว skill ตอนนี้โอ้โหตกใจเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวผมโดนตอดอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเฮ้ยผมจะไปแล้วแต่เดี๋ยวคืออันนี้คือบอสเกิดใช่แต่ว่าบอสตีเราเนี่ยบอสตีเราเดี๋ยวทำไมบอสตีเราทำไมบอสตีเราวายช่วยด้วยช่วยด้วยครับผมบอสตีเรานั่นแหละบอสตีมันไปตีมันไป <laughs> ฟาดเอาตายเอา มันเป็นบอทเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวช่วยด้วยผมตอนตีเดี๋ยวนะผมเป็นผีเหรอวะใช่ดูเป็นผีนะเว้ยดูเป็นผีดูเป็นผี อันนี้อะไรสุบ item เหรอไม่รู้อะไรกันแน่จะตายเพราะเชฟมังกี้ฮะ
นานี้
อะไรคืออัญเชิญลิงมา แล้วลิงตีเราตาย <laughs> งงว่ะสุดคือเราเป็นผีเราเป็นคนมาเนี่ย งงมากแมนไม่เข้าใจเท่าไหร่นะผมงงอะไรครับผมงงจริงจังครับผมคือนั่นแหละหลายอย่างเกมนี้อาจจะสดใหม่มากๆนะผมถึงแม้จะเป็นระบบเดิมอะที่เราวิ่งหนีผีแล้วก็โดนผีไล่อะไรเงี้ยนะผมระบบเดิมที่เราเคยรู้จักแต่คือมันเปลี่ยนไปแน่นอนมันเปลี่ยนไป แล้วก็โอเคมีแท็บ activate นะผมรู้สึกว่าเนี่ยอ๋อน่าจะเป็น skill ของฝั่งคนได้ปะแท็บเนี่ยมันขึ้นเป็นแท็บ activate นะผมไอ้เปลือกกล้วยได้เป็น skill ฝั่งคนเนาะผมว่าน่าใช่แล้วโอเค แต่ก็ยังงงอยู่ดีหลายอย่างแล้วว่าเนี่ยกล้วยโอ้ยโดนกล้วย stun เรื่อยๆเลยแล้วก็มีกล้วยกับด่านนี้คือทางที่แคบไงโอเคเทียบกับด่านไอ้ของกดของกดเป็นด่านที่แบบว่ามันจะกว้างกว่านี้เยอะไง เราเลยหลบกล้วยได้นี่หลบกล้วยไม่ได้หลบเจอกล้วยแล้วลื่นรัวๆนะโอ้นี่แหละ skill คือไม่รู้เลยเลยนี่ผมเก็บมากดใช้เรื่อยๆ มาเข้ามาจะมีแล้วเข้ามาครับผม แต่ไม่เจอใครเลย รอบนี้ไม่เจอใครเลยว่ะแบบเจอ bot แล้วก็เจอ ตรงนั้นแล้วก็โอเคบอสอีกแล้วไม่นะผมไม่อยากเจอบอสไม่ ผมว่าชัวร์แล้วที่ผมคิดเก็บได้คือบอสไอตัวที่เป็นคล้ายจินนี่อ่ะน่าใช่ผมว่าหนมแล้วประเด็นคือบอสมันก็สู้ทั้งเราทั้งมันอ่ะ คือบอสด่าก็คือไอ้นั่นใช่ไหมตอนครั้งแล้วที่เราเจอก็คือโอ้เนี่ยไม่ชิบหายแล้ว <laughs> อะไรคือปีศาจกลัวบอสด่านวะโอ้ยมันตีตัวอีกแล้วเนาะ เนาะ ไม่โอ้โหมันจะไปหาคนไม่ได้เพราะผมเจอบอสด่านนี่นะครับผมโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยคนช่วยด้วย นี่เปิดกล้วยออกแค่นี้อ๋ออยู่กล้วยนี่ไงเฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะช่วยทุกที ผมไม่อยากโดนไอ้นี่ตีตายโอเคข้างหน้าผมเห็นแล้วแต่ว่าผมหนีมันไม่ได้เนี่ยชิบหายไอ้ชิบหาย ก้าวอ่ะผมจะตายเพราะมันในด่านที่ผมอัญเชิญมายังไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวจะตายจริงๆนะตายจริงแล้วเดี๋ยวโอเคข้างหน้าข้างหน้าเขาคิดได้ที่วันโอ้ตายดิ skill ไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยว สุดคือไอ้ตัวมันจะมีตัวหนึ่งไอ้ตัวผู้หญิงอะ warp ได้โอเคโอเคน่าจะดีกว่านะผม warp นี่ อันนี้คือไม่ได้ใช้ไงไม่เจอคนก็ไม่ดีโอเคแนะนำผมว่าน่าจะต้องเล่นตัวผู้หญิงนะผมตัวเป็ดนี่กระจอกจริงเลยครับผมหมัดดีแก มันนี่ก่อนอย่าจุกเราไปเลยอย่าจุกเราไปเลยตายซะตายโอเค เครียดอ่ะคือ skill ไอ้เป็ดนี่มันทำให้ผมเครียดมาก เป็ดกระจอกอ่ะทุกคนเป็ดกระจอกมากแบบเดินก้าวหยุดก้าวหยุดแล้วโดนไอผีลิงเทปนี่ต่อยตอดรัวรัวมากๆอ่ะเหนื่อย ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย trap อีกแล้วเหรอวะ activate เองคือเราเหยียบ อะไรคือไม่เข้าใจทำไมมันหยิบทำ trap อีกแล้วโดนเหยียบเองได้วะ เนี่ยอีกแล้วเนี่ยไอ้กล้วยอีกแล้วอ่ะ เออกล้วยอีกแล้วอ่ะออกไปได้ไหม ผมไม่อยากเหยียบเปลือกกล้วยโหดักหน้า ให้เลือกระหว่างจะไปต่อหรือจะโดนอยู่ดี เปลือกกล้วยเยอะจังวะ ทำเยอะโหเยอะจริง อันเชิญมาเองรำคาญเองเนาะวันนี้เปลือกกล้วย of the darkness แห่งเปลือกกล้วยหวัดดีตอด
Hello.
oh my god อยากลอง skill ดูโอเคมีเกราะด้วยโอ้โหเนี่ยมีโอ้โหใช้ skill เกราะป้องกันนะว้าวตัวเป็นเสื้อทอง โอเคโอ้โหตีไม่เข้าด้วยโอ้ตีไม่เข้าตีเข้าแล้วครับผมโอ้ตีรัวๆโอเคผมจะลองใช้ skill นั่นนะไอเป็ดทะลวงไส้นะผมดูเลยไม่ตีตายจริงตีตายได้โอเคแต่เดินตามช้ามันเดินตามไม่ทันไอเป็ดนี่มันกากอะ เป็ดนี่มันห่วยแตก โอ้ยเปลือกกล้วยโอ้แต่บ้าตาย ก็จะได้แบบ ตามเขาทันน่าจะโดนเปลือกกล้วยระหว่างทางตัวเองก่อนดีให้ดูนะคือไม่ไหว เหนื่อย หามันก็ไม่เจอแผนที่ก็เล็กไปนะผมกด N ได้ถ้าว่าไป M ดูแผนที่ไม่ได้นะผมไม่ได้กว้างกว่าเดิม โอเคโอเค Final Wave ตอนนี้นะผม คิวเดี๋ยว เพิ่งตีให้ผมใช้ skill ก่อนกรรมกรอย่าเพิ่งหนีทุกไป ลองคิวโอ้ยเชี่ยไม่นะไม่ขอโทษขอโทษ ผมใช้ skill ก่อนนะอย่างนี้ผมไปให้ผมได้ใช้ skill ก่อนผมไม่อยากเจอลิงบ้านนี้คนเดียวโอ้ยโดนตอดตอดตอดโอ้ เครียดวะ มันเป็นผีแล้วมากลัวผีด้วยกันวะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ยอันนี้ไม่เข้าใจจริงโอ้มีเบิกกล้วยโอ้ยเบิกกล้วยอ๋ออ๋ออ๋อผมตายแล้วแหละครับผมไอ้ลิงก็ไอ้ skill ก็ใช้อะไรไม่ได้เลย คือตัวนี้มันห่วยจังวะห่วยมากอ่ะ คือต่างกันแหละในการเคลื่อนที่เลือดอะไรต่างกันใช่ชัดเจนแล้วโอเคแต่คือห่วยอ่ะห่วยห่วยจริงจัง โคตรห่วยย้ำว่าโคตรห่วยไอ้เป็ดนี่เนม ผมอาจจะเล่นไม่เป็นก็ได้ตัวนี้อาจจะมีเฉพาะวิธีเฉพาะทางของมันในการเล่นแต่ว่าถึงว่าด่านนี้มันไม่เหมาะกับเป็ดเลยนะมันแบบไม่ได้ ไม่ได้จริงๆแบบไม่ควรเล่นนะโอเคชนะเหรอ คุณหยุดมนุษย์ได้โอเคก็คือเหมือนกับว่าน่าจะเป็น อันนี้โอเคเอาเล่นสองคนนะรอบนี้ มีจำนวนค่าคือต้องหนีได้ผมว่าผมตามหลักการที่เราเล่นไอ้รอบเมื่อกี้เนี่ยรอบที่2นะนี่นะโอเคผมนี่ก็เป็นเกม Dark Deception นะผม Monster and Mortal นั่นเองนะผมที่มาเล่นตัว beta เซิร์ฟให้ดูกันในคนเดียวกันนะผมแล้วเดี๋ยวค่อยได้ชวนเพื่อนมาเล่นกันเองนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่าช่วง3-4วันที่มีเวลาชวนเล่นเนี่ยจะมีชวนใครได้บ้างแล้วกันนะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับเกมนี้ไปก่อนนะครับผมว่าทุกคนจะสนุกกับการได้ดูผมกรีดร้องตอนผีก็เป็นกรีดร้องมาเช่นกันก็ทุเรศเลยนะผมโอเคแค่นี้แล้วผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย